เอาล่ะชาวโซเชียล มากันหรือยังคะ เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะคะ ตอนนี้เราไลฟ์สด ในงานข้าวใหม่ปลามันนะคะ แจกของด้วยนะ วันนี้ โอ้ตายแล้วเน็ตก็ เน็ตเน่าไปแล้วค่ะ ที่ร้านมีโซเชียลไหมคะ <laughs> อยากจะเช็คเสียงนิดนึง
โทรศัพท์มา
ไม่สามารถเช็คได้ตอนนี้
ยังไม่เข้าเข้าไม่เป็น
สักครู่นะคะ สักครู่นะคะ
ว่าจะโพสต์โพสต์มันอะไรอยู่
ตอนนี้ก็เราอยู่ที่ ร้านวิสาหกิจชุมชนบ้านไร่จันทกานต์นะคะ
ต้องเข้าจังใส่
เดี๋ยวจะขอเช็คเสียงกันสักหน่อย
แล้วต้องพิมพ์เข้าไปไหม
อ่ะจอมาแล้วมาแล้วจอดำมาแล้วนะคะ
ข้าวใหม่ปลามันดิ
จอดำแล้วนะคะ แต่เสียงเป็นยังไงบ้างไม่รู้ตอนนี้ อ่ะชาวโซเชียลที่ดูอยู่ก็รบกวน แจ้งมาด้วยนะคะว่าเสียงชัดเจนหรือเปล่า อ่ะมาจอมาแล้วค่ะ ขอฟังเสียงหน่อยสิเอามาเร็วๆสิเน็ตเรา ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้ สัญญาณเนาะ มีไหมคะ มีเน็ตไหมคะแถวนั้น
กำลังกำลังค้นหา
แอดมินอยู่หลังกล้องไหมคะแอดมิน เช็คให้หน่อยนะคะ Sunee Tower นะคะ Sunee Tower
สุนี หน้าจอเยอะ
ออกออกใหม่ค่ะ ออกใหม่ เดี๋ยวนะคะอ่ามาแล้วมาแล้ว เออน่าจะได้อยู่นะ เสียงจะได้อยู่ ตอนนี้ อ่ะ ยังไงก็ได้ไม่ได้ก็จะเป็นละครใบ้นะคะ ถ้าไม่ได้ <laughs> คือที่พูดทั้งหมดไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะคะ ถ้าเสียงไม่มา ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ อาจจะเน็ตใครแรงเนาะ เน็ตใครแรงเนาะ Sunee Tower ภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษ กล้องเราก็ กล้อง สุนี เอ้า Sunee Tower ไลฟ์อยู่นะคะ ไลฟ์อยู่นะคะตอนนี้กล้องก็แพนสินค้าไปก่อนนะคะ ลองกล้องก่อนค่ะ ตากล้องใหม่นะคะ ตากล้องใหม่ ตากล้องใหม่
เสียงขึ้น
สามท่านที่เข้ามา โอ้ เน็ตแรงกว่าของ เอ็ม ซี ค่ะ รบกวนฟังเสียงให้หน่อยค่ะ ฟังเสียงหน่อยว่าชัดเจนไหม อ่ะของแม่ค้าคนสวย เสียงชัดไหมคะ
สวัสดีค่ะ
ขอฟังเสียงหน่อยค่ะ
ได้ยินไหมคะสวัสดีค่ะ
อืม โอเคโอเคได้ได้ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ได้การได้การ
ต้องใช้ไม้ด้วยเหรอคะใช้ไม้ด้วยเหรอคะ
ใช่ได้ใช่ด้วยค่ะเราจะออกสองไมค์สองกล้องนะคะ สวัสดีนะคะชาวโซเชียลแล้วก็สวัสดีทุกท่านที่มาช้อปปิ้งในตึก Sunee Tower เราตอนนี้ต้อนรับเข้าสู่งานข้าวใหม่ปลามันปีที่สี่วันนี้อยู่อีกกับหนึ่งร้านที่จะมาแนะนำและเขามีแจกของด้วยนะวันนี้ชาวโซเชียลที่เข้ามานะคะร้านนี้ร้านนี้วิสาหกิจชุมชนบ้านไร่จันทกานต์อำเภอดอนมดแดง แจกข้าวเหนียวหัวงอกนี่
อืม
นี่เลยค่ะสี่รางวัล นะคะ จัดหนักมากจัดหนักมากข้าวเหนียวหัวงอกคือทำมาจากข้าวเหนียวใหม่ทั้งหมดเลยแล้วก็มีหลากหลายสีสันให้ได้เลือกนะคะวันนี้ใครเล่นเกมได้ของแน่นอนนะคะส่วนใครไม่ทันให้มาซื้อกินเอานะคะตอนนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
สวัสดีทักทายเจ้าของร้าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขออนุญาตเรียก
อ่า
คุณพี่แล้วก็น้อง
ค่ะค่ะ
นะคะไม่รู้ใครเป็นพี่เป็นน้องล่ะให้เกียรติไปเลยนะคะคุณพี่เจ้าของร้านชื่ออะไรคะ
เอ่อชื่อจันทการพาผลค่ะแล้วก็
อุ๊ยนี่ตามชื่อตามชื่อป้ายเลยใช่ไหมจันทการ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็อันนี้ทวีศักดิ์โพธิเสนค่ะ
คุณทวีศักดิ์กับคุณจันทการมีชื่อเล่นไหมคะเรียกกันง่ายๆคุณปลา
อ่า ค่ะ อ่าชื่อปาค่ะ ค่ะชื่อปากับโอเล่ค่ะ
คุณโอเล่นะคะนี่ร้านนี้ปีที่แล้วก็มา
มาค่ะ
มาแล้วก็นำข้าวใหม่
ค่ะ
มาขายในงานนะคะปีนี้ก็ไม่พลาดเอาข้าวใหม่มาขายในงานให้กับชาวโซเชียลแล้วก็หลายท่านที่มาในช้อปปิ้งงานตึกสุนีแล้วนี่นะคะได้มาซื้อในราคาแบบถูกมากๆเลยมีข้าวอะไรบ้างคะแนะนำหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ เอ่อมีข้าวเหนียวดำ
อ่ามาทางนี้เลยนะคะอ่านี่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 
ข้าวเหนียวดำ อ่ะแล้วก็ข้าวเหนียวแดง
ค่ะ
มีข้าวไรซ์เบอร์รี่แล้วก็ข้าว กล้องหอมมะลิ
ข้าวกล้องหอมมะลินะคะ
ค่ะแล้วก็มีข้าวเหนียวขาว
ข้าวเหนียวนี่เป็นข้าวเหนียวกขหกเลยนะคะอร่อยที่สุด
อ่า ใช่ค่ะแล้วก็ข้าวหอมมะลิขาว
ข้าวหอมมะลิขาวนี่นะคะ
หนึ่งศูนย์ห้านะคะ
อันนี้คือเป็นตัวอย่างนะคะ
คือเป็นข้าวใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ
ทั้งหมดเลยคุณลูกค้าแล้วขายกิโลสามสิบบาทอ่ะ
ค่ะ
ถูกมากขายถูกมากๆเลยนะแล้วของดีด้วยของใหม่ด้วยได้กินของดีของใหม่ของอร่อยก่อนใครเลย
ค่ะ
ในร้านบ้านไร่จันทการ
ค่ะเป็นงานแรกของปีเลยเพิ่งเกี่ยวข้าวเสร็จก็มาเลย
นี่นะคะตรงนี้ เออตากหรือยังคะ
<laughs> ตากแล้วไอ้ข้าวพันข้าวยังไม่ได้เก็บเลยค่ะ
น่าเห็นไหม <laughs> รีบมาเลย
<laughs> รีบมา
รีบมาพอเขาแจ้งว่ามีงานเข้าใหม่ที่ตึกสุนีก็รีบมาเลยนะคะก่อนใครเลยตรงนี้ทีนี้เนี่ยเขาก็จะมีเป็นที่แบบว่าเป็นพวกข้าวไรเบอรี่ข้าวกล้องด้วยใช่ไหมคะมาจำหน่ายด้วยนี่ก็ใส่ถุงไว้หนึ่งกิโลกรัมเนี่ยนะคะของบ้านไร่จันทการอันนี้ซื้อไปนี่ก็จะมีสติกเกอร์ติดนะมีเบอร์โทรมีไลน์มี
ค่ะ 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 ค่ะ
เฟซบุ๊ก อะไรนะติดต่อก็ได้เลยเผื่อใครสนใจอยากจะซื้อนะคะ
ค่ะมีเฟซบุ๊ก ของจันทการแล้วก็มีเพจของวิสาหกิจชุมชนบ้านไร่จันทการด้วยนะคะ
ค่ะนี่แหละและที่สำคัญ
ฝากติดตามด้วยนะคะ
นี่เลยค่ะ มีคนละครึ่ง
มีคนละครึ่งค่ะ
นี่แหละดีต่อใจตรงนี้ ใครที่ยังใช้ไม่หมดนะ ก็เอามาใช้ซื้อข้าว
ค่ะ
ในบูธบ้านไร่จันทกานต์อำเภอดอนมดแดงได้เลยนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นมีข้าวอะไรบ้างคะที่ขายตรงนี้
เอ่อขายดีก็จะเป็นข้าวสีนะคะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ แล้วก็ข้าวเหนียวแดงเหนียวดำ เพราะว่า
ค่ะ อันนี้มันข้าวไรซ์เบอร์รี่ดำเหรอคะตัวนี้
ใช่ข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ
อ่าข้าวเหนียวแดงคือนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เป็นข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวดำค่ะเมื่อเช้าก็ได้ส่งไปกรุงเทพไปบางกะปิ
อ่า นานมีการส่ง
เอ่อเก้ากิโลค่ะ
ส่ง ส่งทางไหนคะ เคอรี่หรือเปล่าคะ
ส่งเคอรี่ค่ะ ไปส่งเคอรี่ตรงนี้เลยค่ะ
เคอรี่ตึก Sunee Tower ค่ะ รถมาตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยสิบเก้า
ใช่ค่ะ
บาททั่วประเทศ ถ้าส่งกล่องก็มีโปรโมชั่นลดราคาสูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปอุดหนุนเคอรี่กันได้นะ ส่วนใครอยากได้ข้าวใหม่ข้าวอร่อยๆก็มาอุดหนุนที่บ้านไร่จันทการ
เราจะ เราจะคืนกำไรให้กับลูกค้าเราจะขายเราอยู่เราอยู่ได้เราไม่ต้องเอาแพง แล้วถ้าซื้อเยอะเราก็ต่อรองราคากันได้
เออนี่ไง เพราะว่าเราปลูกเองขายเองกินเองน่ะ ตอนนี้คุยกันได้อยู่แล้วนะคะอ่ะอยากมาอยากดูข้าวใหม่ๆไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวให้ให้แม่ค้าเปิดให้ดู
เข้าไหม สวยไหมเนี่ย
ให้พ่อค้าโอเล่แม่ค้าปลาในข้าวเห็นไหม อันนี้คือข้าวเราเนี่ยสามารถที่จะนึ่ง
ค่ะ
กับหม้อหุงข้าวไฟฟ้าได้เลย
จ้ะไอตัวนี้เป็นข้าวเหนียวดำก็ของเหนียวแดงหุงหนึ่งแล้วก็เอาใส่คนละฝั่งนะคะ
อ่า อ่าซาวแท็กมาแล้วนะคะตอนนี้ ข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวแดงนะคะ เอาคือคือแบบหนึ่งน้ำกันนี่ก็ใส่คนละฟังได้เลย
จ้าจ้าหนึ่ง
มันก็จะเป็นสองสีงามแห้ง
จ้าเพราะว่าไอ้ลูกค้านังคนมันก็จะว่ามันแน่มันนิ่มบ่อย่ามันแข็งเราก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นเบิ่ง
นะคะ งามแล้วก็แซ่บพร้อม อืมกัด หนึ่งไงเพิ่นซิมเบิงสะก่อนนะคะ
จ้ะอ่าตัวนี้มันจะเป็นข้าวสามสีมีข้าวหอมมะลิแล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวกล้องหุงใส่กัน
อ๋ออันนี้เป็นแบบข้าวเจ้ามันไหมคะตอนนี้
จ้ะข้าวจ้าหุงใส่กันก็เลย
หุงใส่กันนะคะผสมกันได้เลยมันจะสวยมาก
อ่า กับ มื้อ มื้อวานนี่ก็หุงแต่ข้าวขาวมื้อนี้ก็หุงข้าวสีสลับกัน
เออหลากหลายสีสัน
จ้ะหุงกินเองหุงหุงกิน
นะคะ เออนี่เด็ดเด็ดเด็ดข้าวเหนียวเพิ่นก็ขายสิบบาทมันไหมคะ หุงกินเองพร้อม
หุงกินเองหุงขายแล้วแต่ลูกค้าอยากกินเขาหุง
นะคะ สะดวกแบบใดก็ว่ากันไปนะคะ
จ้ะ
อันนี้ก็มีข้าวเหนียว
อ่า
ข้าวเหนียวหัวงอกเนี่ยที่เราจะแจกนะคะแต่ก่อนแจกเราขายก่อน
จ้ะไม่ได้ทำหน้า อืม
นะคะ ขายก่อน <laughs> สำหรับชาวโซเชียลแล้วก็คนที่มาเดินในงาน
แต่ข้าวเหนียวหัวงอกนี่จะขายเฉพาะงานข้าวใหม่ปลามันนะคะ
แม่นปะคะ ทั้งอื่นมันไม่ขายแล้วปะคะ
ปกติจะไม่ได้ไปขายไหนเลย
อ้าวบอกว่าพิเศษเทวะ พิเศษมากเลย
อืม
ขอบพระคุณหลายๆนะคะ เฮ็ดมาให้
ค่ะ อืมเพราะปกติก็จะจะอยู่สวนอยู่หน้าเนาะค่ะบ่ค่อยได้ออกงาน
ลูกค้าเขาไม่ประมาณได้กิน เอ
ถ้าออกงานออกงานส่วนมากก็จะเป็นขายข้าวสารธรรมดา
อ ข้าวเหนียวหัวงอกนี่ โอ้ยโบราณโบราณเด้ ปกติบ่ได้กินง่ายๆนะคะเนาะที่บ่ได้เฮ็ดอะไรได้นี่ข้าวเหนียวหัวงอก
ค่ะ
แต่ว่างานนี้ได้กินเนี่ยถือว่าโชคดีมากๆเลยเอาข้าวอีหยังเฮ็ดค่ะสามสีเนี่ยค่ะ
ค่ะ เอ่อจะมีข้าวเหนียวกขหกจ้ะแล้วก็ข้าวข้าวก่ำค่ะ
ค่ะ อ่า
แต่เราจะผสมดอกอัญชันกับใบเตยเฮ็ดให้มันเป็นสีขึ้นมา
อื มนี่แหละนี่แหละสวยสวย
มันจะได้สวย
นี่มาเบิงมาเบิงกับเพิ่นเฮ็ดนี่ค่ะเปิดหม้อเปิดหม้อ
เออเปิด หม้อกับมัน
เบิงสีเขานะนี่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 งามแห้งอันนี้ผสมใบเตยอันนี้ผสมอัญชันมันก็จะเป็นสีน้ำเงิน
มื้อนี้อันชันจะสีเข้มเนี่ยจักหน่อย
ค่ะอันนี้เป็นข้าวเหนียวกำอยู่แล้วแม่นบ่คะ
<laughs> จ้ะ ค่ะ
ตรงนี้ล่ะเออแล้วก็มีแบบ พวกนี้มาขายน้ำพร้อมขายน้ำไปน้ำกันหมักกระบอกบ่คะ
ค่ะ ปักโบ๊กค่ะ
หมักบอก
และไอ
กระบอกขั่วแล้ว
เอ่ออันนี้มะขามแช่บ๊วยเป็นของกลุ่มเครือข่ายวิสาหกิจเหล่าเสือโก้เราไปร่วมงานด้วยกันรู้จักกันเพิ่นก็เลย
อ่าก็เลยเพิ่นกับฝากมาขาย
ใช่ค่ะก็เลยช่วยๆกันบางทีเพิ่นก็อุดหนุนข้าวเรา
อันนี้อ้าวบ่ว่ากันบ่ว่ากัน ค่ะในละอุดหนุนกันไปนะคะ
จ้ะจ้ะ
สำหรับบ้านไร่จันทการที่มาจากเครือข่ายของตลาดนัดสีเขียวกินสบายใจมันมาคะตลาดปลอดภัยไร้สารพิษสารเคมี
จ้าจ้ะ ค่ะ
ตลาดนี่คือแบบว่าตลาดนี่คือมั่นใจได้เลยนะผ่านการรับรองมาตรฐานจากกระทรวงสาธารณสุขมาตรวจนะเพิ่นก็มาตรวจเดือนละสองเทื่อเพิ่นเด้อนะคะ
จ้า จ้าแม่นบ่
ตรงนี้นะคะ
ค่ะ
อ่ะแนะนำแล้วใครอยากจะมาซื้อก็มาซื้อนะคะราคาแบบโดนใจสุดๆชาวไร่ชาวสวนชาวนาเพิ่นขายเองทำเองนะคะตรงนี้ถือได้ว่าเป็นอะไรที่
จ้า
น่าสนใจเข้ากับงานเราที่สุดเลยได้เวลาแจกนะคะสี่รางวัลนี่ข้าวเหนียวหัวงอกนี่นะคะ
ค่ะ
ข้าวเหนียวหัวงอกนี่
อืม
ง่ายๆง่ายๆ
อ่า
ตอบคำถามมานะคะว่าสามสีนี่ ข้าวเหนียวหัวงอกสามสีนี่นะคะ เห็ดมาจากสีใดมาจากอีหยัง สีน้ำเงิน
ค่ะ
นะคะสี แดงหรือแม่นอยู่บ่คะแม่นสีแดงอยู่บ่สีดำบ่
สีดำ สีแดงสีดำค่ะ
สีแดงหรือดำเห็ดมาจากหยังสีดำ
ดำค่ะ ออกออกแดงแดงดำดำเป็นข้าว
เป็นสีของข้าวเองเหรอคะ
ใช่ใช่ค่ะเป็นสีของข้าวเป็นสีข้าวก่ำเป็นสีข้าวก่ำ
สีข้าวเบอรี่ข้าวไรเบอรี่ สีขาวกำนะคะ ขาวกำเป็นสีขาวกำนะคะ
จ้ะ แต่ข้าวผสมข้าวขาวมันก็เลยออกเป็นสีออกไอ้นี่จักหน่อย
ให้ตอบว่าสีข้าวกำ
จ้ะ
เสลยให้เลยอันนี้ <laughs>
<laughs> เดี๋ยวจะตอบว่าถูก
อ่ะอีกสองสีนะตอบมาทำไมอีกสองสีน่ะสีเขียวได้มาจากอะไร สีน้ำเงินเนี่ยได้มาจากอะไร นะคะ อย่าตอบว่าสีน้ำสีอะคริลิกเด้ ไม่ได้ <laughs> เพราะว่าเราเป็นอินทรีย์
<laughs> ค่ะ
นะคะโดยส่วนมากแล้วนี่สีเขียวจะได้มาจากอะไรคะ
ใบเตยจ้ะ
แล้วสีน้ำเงินล่ะคะ
เอ่ออัญชันจ้ะ
อ๋ออันนี้สอบถามเองนะคะ <laughs> ชาวโซเชียลเขาเฉลยกันไปแล้วนี่ตอบมานะคะ ตอบให้ถูกค่ะ
เฉลยเรียบร้อย
ให้สี่รางวัล ให้สี่รางวัลนี่รางวัลละอันไปเลยนะคะ
ค่ะค่ะ
ในอันละยี่สิบบาทผู้ใดตอบมาหรือยัง เดี๋ยวเข้ามาดูก่อนนะคะอู้ตายมีคนตอบเยอะมาก <laughs> ฉันก็ไม่ได้ดูโซเชียลอ่ะคุณโอเล่ช่วยดูด้วยนะคะสี่คนนี่
อ่า
คนเดียวก็ตอบเป็นสิบนะคะคนเดียวนะบางคน เดี๋ยวนะขอเช็คดูก่อนนะคะ คุณทีน่าขอบคุณมากเลยนะคะบอกภาพชัดเสียงชัดขอบคุณมากเลยพอดีเน็ตเพิ่งมาไม่ได้เห็น คุณวันเพ็ญบอกอยากกินคิดถึงบ้านค่ะ
ค่ะ
คุณวันเพ็ญบอกนะคะ คุณนรินทร์บอกไลค์แชร์ด้วยครับใช่ใช่ใช่ลืมบอกไปใครที่จะได้รางวัลต้องกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
อ๋อค่ะ
ไม่งั้นไม่ให้นะไม่งั้นไม่ให้ คุณนรินทร์บอกข้าวเหนียวหัวงอกนะคะอันนี้ไม่ได้อยู่ในคำถามนะคะ <laughs> คำถามคือข้าวเหนียวหัวงอกของเราใช้สีอะไรนะคะ บอกสีน้ำเงินอัญชันสีแดงเป็นข้าวก่ำเพิ่นว่าคุณนรินทร์สีเขียวล่ะคะ คุณจอยบอกสีเขียวใบเตย
อืม
นะคะคุณทีน่าบอกสีเขียวใบเตยสีเขียวใบเตยอ่ะเยอะคุณจอยสีเขียวเอาอย่างนี้แล้วกันตอบมาไม่ครบสามสี แต่ว่าตอบมาสีหนึ่งก็ให้แล้วกัน
จ้าจ้า
นะคะนะคะเออตามนี้เดี๋ยวจะให้แอดมินช่วยดูให้แล้วกันนะคะ
จ้า ค่ะ
น่าจะครบทั้งสี่คนแล้วนะคะเดี๋ยวประกาศอีกที
ค่ะค่ะ
ตอนนี้คือตอบมาเยอะมากเลย <laughs> เดี๋ยวให้แอดมินดูให้นะคะจะจะเชี่ยวนะเดี๋ยวจะประกาศผลว่าใครจะเอาคนที่ตอบก่อนเป็นคนแรกแหละที่เข้ามาตอบก่อนเป็นคนแรกอะค่ะจะได้รับรางวัลไปเลยนะคะเดี๋ยวติดตามทางเพจ
อ่า ค่ะ
Sunee Tower เดี๋ยวเราจะประกาศอีกทีนึงแล้วก็ใบรับคูปอง นี่นะคะเป็นคูปองรางวัลนะคะ รับคูปองที่ประชาสัมพันธ์ชั้นหนึ่งนะคะเอาคูปองตัวนี้มาแล้วก็มายื่นให้ที่พ่อค้าแม่ค้านะใครได้ตัวนี้ไปเอารางวัลไปเลยนะคะสี่รางวัลนะคูปองนี้มารับนะคะเข้าใจตรงกันตามนี้
อ๋อ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ จ้า
นะคะอ่ะเดี๋ยวรอว่าใครจะได้รับรางวัลนะเดี๋ยวก็ขอบคุณหลายท่านเลยนะคะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพราะว่าจะเป็นรางวัลด้วยถ้าไม่กดไม่ให้
<laughs> ค่ะ
แอดมินเขาแบบว่าเคร่งมากเรื่องนี้ต้องกดไลค์กดแชร์นะคะเผยแพร่ประชาสัมพันธ์งานดีๆของเราด้วยนะคะวันนี้
จ้า
ขอบคุณทางด้านคุณปลาคุณโอเล่ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
มากเลยอย่าลืมมาอุดหนุนบ้านไร่จันทการที่งานเข้าใหม่ประมาณ
ค่ะ
ปีสี่ตึก Sunee Tower ของเราด้วยนะคะเจอกันอีกทีบ่ายสามโมงสิบห้านะคะนี่ค่ะวันพระครามเดี๋ยวแจกเสื้อด้วยหนึ่งตัววันนี้ค่ะ
ไปได้ค่ะ <laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ อืม <chuckles>